ขอเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็ขอทำการกราบสวัสดีคนดูนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ Slot xo Roma เช่นเดิมวันนี้ผมจะมาปั่น bet สามสิบบาทนะ นี่ผมเอางบมาที่ไม่ถึงห้าร้อยนะครับท่านผู้ชมนะมาเรามาเริ่มกันเลยทุกคน จัดไปห้าสิบทีนะฮะ Oh my god ผมจะเล่นสามสิบแต่ก็สลับเป็นหกสิบนะครับผมอย่างละสิบทีนะฮะ ก็มาดูว่าวันนี้ผมจะรอดหรือร่วง หรือว่าผมจะเป็นมะม่วงที่ร่วงจากต้นฮั่นแน่ มาฮะดูต่อเลย เริ่มไร้สาระนะครับ เพื่อไม่ให้คนดูเบื่อนะผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ มา แจ่มว้าว
ไอโฟนหก
มาครับเหลือห้าทีนะครับเท่านั้นนะ มาดูกัน โอ้โหก็ตอนนี้กำไรผมก็ ยังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้นะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับโอ้โห มาต่อต่อไปหกสิบนะครับท่านผู้ชมมา เป็นไงฮะยามเย็นวันนี้
เทป
นะผมมาเล่นให้ดูเลยนะครับว่าช่วงเย็นมันแตกดีอย่างที่ ได้กล่าวกันเอาไว้หรือเปล่านะทัดมาสวยครับผมขวานต้องมาแล้ว เรียบร้อย free spin ต้องเข้า โอ้โห มันต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชม
พี่ง่ายๆว่าเป็นแอด
โอเคครับ
เป็นหัวหน้าคอยโปรโมท
แปดทีจัดมา ไปไป เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงเอาขาผ่าเตียงเอาขาผ่าบ่า
ก็คอยโปรโมท
หนึ่งคนแล้วก็มีสองท่าแต่สงสารมาที่มันมีท่าเดียว
ก็เล่นเล่นสามสิบลงยูทูบโปรโมท
เออ สามร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยอุ้ยสองร้อยสี่ ไอ้บ้าพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยทุกคน เรียบร้อยกำไร
ตอนตอนเล่น
โอ้โหห้าแถว
สามหมื่น
สวย ทุกคนเย็นนี้ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเย็นนี้โอเคครับเย็นนี้แตกหนักอยู่นะ มาต่อเลย นะครับอันนี้คือรอบแรกนะผมจะมาทดสอบไปสองรอบนะครับท่านผู้ชม มีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะฮะ มาดูต่อกันเลยอีกสองทีเท่านั้น แล้วผมก็จะขยับเบสนะทุกคนนะเป็น สามสิบนะครับ โอเค โอ้ ได้พันหนึ่งแล้วครับกำไรห้าร้อยยัวยัว นั่นทุกคน โอเคกำไรห้าร้อยละ เพิ่มไหมวะ ปรับลงดีไหมทุกคน คนคิดว่าไงครับปรับลงแล้วกันนะสิบทีไป อืม อะไรมาเด้งตอนนี้เนี่ย นะครับ เหลือสามสิบนะฮะ ตอนนี้ มาดูกันว่าจะแตกจริงหรือเปล่าครับ เย็นนี้นะ แต่ถ้าไม่แตกก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า อืม ผมบุญยังไม่ถึงนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ
โมด
อุ้ยสวย เข้าทางครับอย่างนี้ มาดี free spin ต้องมาอีกแล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชม กี่ทีครับ free spin
ไปเขาจะโมด
อืม ได้แค่สี่ทีนะฮะ
ฉันไม่เข้า หืม
อืม
ยาก
สวย
เอา
โอเคครับ สองร้อยสิบบาทนะ
เจ้าหมายถึงอะไรเนี่ย
เรียบร้อย ต่อดิ สวย
ยากอะไร
ก็ถือว่าลงล็อก ลงล็อกดีอยู่นะครับ วันนี้นะ แต่ละช่องนะครับ
ยาก
หนึ่งถึงห้าช่องเนี่ยมันโอเคฮะ
ยาก
วันนี้ผมว่าสวยนี่ไง หน้าลายโคตรสวยนะ ผมบอกเลย ก็หาได้ยากนะครับ หน้าลายที่แบบ ที่มันจะออกแบบทุกรอบแบบสวยๆเนี่ย หายากเหมือนกันนะ เอาจริง เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ พูดไม่ขาดคำเห็นปะ เสียงกระบะโคตรแรงเลยทุกคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางตะปูไว้หน้าบ้านเดี๋ยว พอดีบ้านผมติดถนนครับ ไม่ต้องสงสัยเลยเสียงรถมาจากไหนนะ
คนสี่คน
อืม ต่อไปก็หกสิบนะครับ ท่านผู้ชม บาย มา ขอ free spin อีกรอบหนึ่ง โอเคเลยวันนี้แตกเยอะจริงฮะ free spin ออกบ่อยจริงฮะวันนี้ ขวัญไม่ลงอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไอ้บ้า ไอ้บ้า โอ้ พันห้า โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะฮะ แต่ถ้าดีมากกว่านี้ก็ติดตามไว้นะท่านผู้ชมนะ อย่าลืมกันด้วยนะครับ ฝากไว้
มาว่าอะไร
โอ้โห ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้พอนะทุกคนนะ ผมว่าไปต่อเริ่มอยู่ยากละ
ฮะ
เริ่มไม่ work ละ แปดร้อยก็เอาทุกคน โอ้โห ไป